สวัสดีครับ เราก็จะมาเริ่มทำการหาพื้นที่เผาไหม้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมีไฟล์ภาพดาวเทียมทั้งหมด 2 ไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ก่อนการเผาไหม้แล้วก็ไฟล์หลังการเผาไหม้นะครับผม ซึ่ง พื้นที่ที่ผม จะนำมาเป็นตัวอย่างนะครับ มีช่วงการเผาไหม้อยู่ในช่วงวันที่ 21 ถึงประมาณวันที่ 26 นะครับ ผมก็จะนำ ไฟล์ก่อนวันที่ 21 มา 1 ไฟล์ แล้วก็ไฟล์หลังวันที่ 26 มา 1 ไฟล์นะครับ โดยที่ไฟล์ก่อนการเผาไหม้นะครับ ผมเลือกเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2020 นะครับ ส่วนไฟล์หลังการเผาไหม้ เป็นวันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2020 นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ววันที่ 26 ก็คือไฟก็ยังไม่ได้ดับดีนะครับผม อาจจะยังมีการพื้นที่เผาไหม้อยู่ แต่ว่าก็สามารถดูพื้นที่ที่โดนเผาไหม้ไปแล้วได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาดูภาพสีผสมกันก่อนนะครับ โดยเริ่มจากผมจะเปิด ภาพสีผสมนะครับ คลิกขวาแล้วก็ไปที่ Open RGB Image Window นะครับ ทำการผสม band red เป็น band 12 ครับ band green เป็น band 11 ครับ band blue เป็น band 3 ครับ แต่กดโอเคเลยครับ สักครู่นะครับ Band blue เป็น band 8A นะครับ อันนี้จะ แสดงพื้นที่สีผสมนะครับ โดย ตีความคร่าวๆนะครับ พื้นที่สีน้ำเงินก็คือ พื้นที่ พืชพันธุ์นะครับผม สีดำก็จะเป็นพื้นที่ที่มีการดูดกลืนรังสีเยอะนะครับ อาจจะเป็นพื้นที่น้ำหรือว่าพื้นที่เผาไหม้นั่นเองครับ สีเหลืองเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะครับ แล้วก็ ในเมืองอาจจะเป็นสีน้ำตาลปนเหลืองนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูพื้นที่ในช่วงอุทยานแห่งชาติ กันนะครับ ก็จะเห็นว่า มีพื้นที่โล่งอยู่ใน รวมกับอยู่ในพื้นที่พืชพันธุ์นะครับ แล้วก็ มีผมไม่แน่ใจนะครับแต่อาจจะคิดว่าน่าจะเป็น เพลิงนะครับ แล้วก็พื้นที่ที่กำลังไหม้นะครับผม ซึ่งเราอาจจะตีความได้ว่าตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่เผาไหม้ได้นะครับ ทีนี้เราจะ มาเริ่ม ทำการดู Spectrum View เลยนะครับ ให้ไปที่ Optical แล้วก็ Spectrum View นะครับ เราจะตรวจสอบว่ามัน อาจจะใกล้เคียงกับการเป็น เขาเรียกว่าพื้นที่เผาไหม้หรือเปล่านะครับผม ให้ลองคลิกไปดูนะครับ ถ้าเราคลิกที่พืชนะครับ จะเห็นได้ว่า ค่า Spectrum View นะครับ ในช่วง 700 ถึง 1,000 นะครับ จะมีค่าที่สูงนะครับ แล้วก็ค่อยๆลดต่ำลงมานะครับ ส่วน อันนี้ น่าจะเป็นพื้นที่เผาไหม้นะครับ เพราะว่ามีค่าที่ไต่ระดับขึ้นไปนะครับ เหมือนพื้นที่ burn area ที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะครับ เราอาจจะตีความได้ว่าอาจจะเป็นพื้นที่ ที่มีการเผาไหม้นะครับ ทีนี้เราจะไปเริ่มทำการหาพื้นที่เผาไหม้กันเลยนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการที่เราจะดูพื้นที่ที่เราจะต้องการตัดนะครับ เพราะว่าส่วนที่มีการเผาไหม้ครับ ไม่ได้แบบ ทางภาพดาวเทียมนะครับ ถ้าเราเอาพื้นที่ที่ใหญ่เข้าไปในการประมวลผลนะครับ จะทำให้ เครื่องเรามันไม่ไหวนะครับผม เริ่มจากการที่เราดูพื้นที่ subset ด้วยกันไปที่ raster นะครับ แล้วก็ เลือก subset ครับ จะเห็นพื้นที่กรอบขึ้นมานะครับ ซึ่งก็คือกรอบ ตามหน้าต่างวิวที่เราโชว์นะครับ ทีนี้ ให้เลือก Reference Band เป็น Band 2 นะครับ แล้วก็ทำการ จด ค่า Screen Start X กับ Screen Start Y นะครับผม เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าเราจะไปทำการ build กราฟแล้วก็ process ทีเดียวนะครับผม ให้ทำการจดไว้นะครับ แล้วก็ subset screen width กับ subset screen height ด้วยนะครับ ผมก็ทำการจดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกด cancel ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม ทำกระบวนการต่อไปนะครับ ก็คือ เราจะใช้ Graph Builder ในการเป็นตัวช่วยนะครับผม ซึ่ง Graph Builder นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นแผนผังที่เราทำการ วางแผนงานไว้นะครับ เหมาะสำหรับการที่แบบเราใช้ ทำงานแบบเดียวกันในหลาย ๆ ไฟล์นะครับ จะเพิ่มความสะดวกแล้วก็ทำให้การทำงานของเรา ไวขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่สับสนนะครับ เริ่มที่เราจะทำการ resampling ภาพก่อนนะครับ ให้คลิกขวา add แล้วก็ ไปที่ raster นะครับ geometric นะครับ resample นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ subset นะครับ ไปที่คลิกขวา add raster นะครับ แล้วก็เลือก subset ครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ทำการ band match กับ band merge นะครับ band match ก็คือการคำนวณนะครับ band merge ก็คือการรวม จากนั้นให้ทำการคลิกขวาครับ แล้วก็ connect graph ครับ ให้เราทำการลาก subset ไปที่ band merge ด้วยนะครับ จากนั้นให้ เราทำการ เซฟไว้ก่อนนะครับ เรียกผมตั้งว่ากราฟนะครับ ทีนี้ในการที่จะใช้ มันในการทำงานนะครับ เราจะต้องไปที่ Batch Processing นะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการเพิ่มไฟล์ของเรานะครับ ของผมก็คือไฟล์ก่อนและไฟล์หลังนะครับ ใช้เครื่องหมายบวกอันนี้นะครับ add เพื่อเปิดแล้วก็ add เข้าไปได้ปกตินะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ add จาก ที่เราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับผมก็จะ add ที่เราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับ เสร็จปุ๊บไปที่ไฟล์ครับ ทำการโหลดกราฟนะครับ ที่เราเซฟไว้เมื่อกี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวแปร ที่เราตั้งไว้นะครับ ขึ้นมาอยู่บนหน้าต่างตรงนี้นะครับผม เริ่มจากที่ resample นะครับ ให้เราเลือก by reference เป็น band 2นะครับ แล้วก็ไปที่ subset นะครับ ใน subset อันนี้นะครับ ให้ทำการเลือก band ที่เราจะใช้นะครับ ก็คือ band 3 band 8 แล้วก็ band 12 เท่านั้นนะครับ เพื่อทำให้การประมวลผลของเราไวขึ้นนะครับ แต่ว่า จริงๆ ถ้าอยาก เลือกทั้งหมดเลย เผื่อเอาไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างล่างกันครับ ที่ผมให้ดู อันที่แล้วนะครับ ที่ให้ทำการจดไว้นะครับ ให้มาใส่ ในนี้นะครับผม โดยที่เรา จดค่า x แล้วก็ค่า y นะครับ ให้เราใส่ไปนะครับ ของผมก็เป็น อย่างนี้นะครับ ต่อไปไปดูที่ band match กันนะครับ band match อันนี้เราจะทำการคำนวณ หา NBR นะครับ ให้ตั้งชื่อเป็น NBR นะครับ เสร็จปุ๊บใน Expression นะครับ ให้เลือก Edit Expression นะครับ ก็จะปรากฏ หน้าต่างให้เราใส่สูตรคำนวณนะครับ เราก็จะใส่สูตรคำนวณค่า NBR นะครับ ที่ผมสอนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ คือ NBR เท่ากับ near infrared ลบ short wave infrared ส่วนด้วย near infrared บวก short wave infrared นะครับ แล้วใส่ อย่างนี้นะครับ ผมจะใส่วงเล็บก่อนนะครับ เพราะว่าการสับสน near infrared คือ band 8 ส่วน short wave infrared คือ band 12 นะครับ ผมก็จะใส่ 8 ลบ 12 8 บวก 12 นะครับ จากนั้นกดโอเคเลยครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตรงนี้จะเขียนว่า OK no error นะครับ แต่ถ้ามันเป็นสีแดงหรือเป็นข้อความอื่นนะครับ ให้ทำการอ่านนะครับ แล้วก็ดูว่า ผิดตรงไหน อาจจะเป็นที่วงเล็บหรือว่าเครื่องหมายอาจจะเกินอะไรประมาณนี้นะครับ ปุ๊บแล้วก็ไปดูที่ band merge นะครับ ให้เลือกไฟล์ทั้งหมดนะครับ จากนั้นกด run เลยครับ ก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับผม สถานะก็จะขึ้นอยู่ตรงสีแดงตรงนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะขึ้นว่า processing complete นะครับ แล้วก็ขึ้นเวลานะครับผม จากนั้นกดปิดได้เลยครับ เราจะทำการเปิดดูค่าดูภาพ NBR นะครับ ให้กดบวกที่ไฟล์นะครับ กดบวกที่ band แล้วก็ดับเบิลคลิกที่ NBR นะครับ จากนั้น ไปที่ Color นะครับ Color Manipulation นะครับ ให้เลือก Apply to Other Band นะครับ จากนั้นให้เลือก Band NBR ครับผม จากนั้นกดโอเคนะครับ แล้วก็กด Yes นะครับ จากนั้นใน Basic นะครับ เราสามารถเปลี่ยนสีได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการดูคร่าวๆนะครับ ต่อไปเราจะทำการรวมภาพนะครับ หรือที่เรียกว่า Collocation นะครับ